นี่ครับผม ลูกกีวีครับ นี่ครับ ดกขนาดครับในมองข้างบนนะครับผม นี่ครับกีวี กินตอนนี้นี่ ส้มครับผม ต้องเด็ดเอาไปบ่มซะก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ไม่เบิ้ง รับรองว่า <laughs> จิตจาดครับ เอาจากน้อย นะกีวีครับ นี่ครับมาครับเกือบแจกกับว่าพิซซ่าครับผม ต้องพริกเกลือต้องเข้าครับ ถ้ากินตอนนี้นะครับผม สุดยอดครับ พอแล้วครับทำนี้แล้วผมโมไป <laughs> สุดยอดครับแจ๋ว